ผมได้บอกกับท่านแล้วนะครับว่า วันนี้ปัญหาใหญ่ที่ทุกคนคิดแต่ไม่กล้าพูด ยิ่งมาเห็นการสิ้นพระชนม์ของพระนางเอ่อเอ่อ พระราชินีควีนอลิซาเบธนี่ เห็นการสืบราชสันตติวงศ์สืบต่อได้ทันทีไม่ยุ่งยาก ก็เลยต้องตั้งคำถามว่าแล้ว รัชทายาทของประเทศไทยเป็นใครครับ ถ้าสิ้นรัชกาลที่สิบแล้ว ใครจะไปต่อ ถ้าใครจะบอกว่าโอ้ยจะมีอีกเหรอรัชกาลที่สิบเอ็ดโอ้อันนั้นใครเชื่อเช่นนั้นก็ว่าไปก่อนแต่โดยหลักการเนี่ย ใครจะ เป็นองค์ ทายาทสืบต่อรัชกาลที่สิบซึ่งเรื่องนี้ วันนี้ยังไม่มีการตั้งรัชทายาท คนก็ตั้งคำถามแต่พูดไม่ได้ ตำรวจทหาร ชาวบ้าน สิ่งที่พูดไม่ได้ก็คิดต่อว่าสงสัยจะเป็นอะไรไปคงยุ่งน่าดูเว้ย เออในสมัยรัชกาลที่เก้านี้ยังตั้ง ฟ้าชาย เป็นองค์รัชทายาท นานด้วยนะครับ แต่สมัยเมื่อฟ้าชายวชิราลงกรณ์ มาเป็นกษัตริย์ไม่มีการตั้งรัชทายาท ผมก็เลยอนุมานจากสภาพแวดล้อมว่าคนหนึ่งที่น่าจับตาคือพระองค์ภา อีกคนหนึ่งไม่ใช่รัชทายาท ไม่ได้ถูกสถาปนาไม่เพียงแต่ไม่ได้ถูกสถาปนามาเป็นองค์รัชทายาทไม่ได้เข้ามาอยู่ใน Family Royal Family ด้วย แต่ เคลื่อนไหวจังเลยครับ นั่นคือลูกชายสี่คน ที่เป็นพี่ชายของสิริวัณวลีแต่อยู่กับคุณแม่ที่อเมริกา ในสี่คนนี้คนที่เคลื่อนไหวตลอดและเคลื่อนไหวอย่างมีนัยยะสำคัญ คือท่านอ้น วัชเรศร ข่าวเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหา ปรากฏว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เขามีการจัดงาน Thai Food Culture Festival และมีการเชิญท่านชาย ให้ไปเปิดงานและพบทักทายผู้คนคนไทย ซึ่งมีคนไทยมาเที่ยวกันเยอะมากในงานนั้น นี่เป็นข่าวรายงานนะครับ จากบุคคลคนหนึ่งซึ่งเป็นเสมือนโฆษกของคุณอ้นครับ นั่นคือคุณไพลิน คุ้มสิริ คนที่นิวยอร์กจะรู้จักกันหมด ว่ามีฐานะเป็นแม่ยกของท่านอ้นไปไหนไปด้วยครับ แต่ขอโทษนะฮะที่ผมพูดนี่ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่น อายุของเธอนั้นน่ะ เกือบจะเท่าคุณแม่ของท่านอ้นแล้วหลายคนก็เลยสงสัยว่าเป็นแม่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับมีผู้หญิงมีอายุคนหนึ่ง แต่สิ่งที่แปลกคือหน้าตาเธอยังสวย ไม่ไม่สมกับอายุเท่าไหร่ เธอก็รายงานครับว่าไป ที่ สวิตเซอร์แลนด์ เป็นการได้รับเชิญไปเธอก็ตามไปด้วย นะครับ เมื่อไปถึงที่สวิตเซอร์แลนด์ ก็ มีการต้อนรับขับสู้อย่างดีครับ ตามข่าวก็บอกว่า มี ตัวแทนจากวัด นะครับมารับแล้วก็ไปที่วัดนี่ครับ ที่สวิตเซอร์แลนด์ เป็นวัด ธรรมปาละ นะครับสวิตเซอร์แลนด์โอ้เวลาท่านไปท่านต้องไปเยี่ยมวัดเพราะว่าวัดไทยในต่างประเทศ ก็คือสถานที่ชุมนุม คนไทย ดังนั้น นอกจากจะไปงาน Food Festival แล้ว แล้วก็ไปวัดด้วย อันนี้ก็คุณ ไพลินที่ว่าแม่ยกเนี่ยนะครับก็ถ่ายรูปมาเป็นหลักฐานยืนยันว่าไปด้วยกันนะครับเมื่อ เมื่อ วันที่เมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมา และภายในวัด ก็มีการจัดต้อนรับถ่ายลงถ่ายรูปกันอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ผมผมก็จะให้ท่านดูเอาเซิร์ชภาพให้ท่านดูไปเรื่อยๆนะฮะ นั่งถ่ายรูปคู่กันกับคุณไพลิน นะครับชายอ้น แล้วก็รูปนี้สำคัญต้องโชว์หน่อยเดี๋ยวจะหลุด ก็ไปถ่ายกันในบรรยากาศของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ จัดงานเสร็จมีการเลี้ยงต้อนรับอย่างดีแล้วก็ bye bye ซูริก ขึ้นเครื่องบินที่ซูริกก็กลับมา นิวยอร์ก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา พอมาถึง ยี่สิบสอง สิงหา ก็มีกิจกรรมอีกครับเดือนกันยายน อันนี้ก็นำร่องโดย เฟซบุ๊กของอาจารย์สมศักดิ์ อาจารย์สมศักดิ์ก็โพสต์ภาพเผยแพร่ว่านางสาวไทยจักรวาลไปนิวยอร์ก หรือที่นิวยอร์กจัดเองต่างหาก นี่ท่านตั้งคำถาม เสมือนหนึ่งว่าจะถามว่าอะไรเป็นอะไร ผมก็มีสายสัมพันธ์อยู่ครับในนิวยอร์กเขาก็รายงานข่าวว่าที่นิวยอร์กนี้ นางงาม Miss Universe Thailand นี่ ก็มีสปอนเซอร์เขาเชิญมาเดินแบบ นะครับอาจจะทำโปรโมโปรโมชั่นเพื่อการงานอะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดในในทางการค้า ก็อีกเช่นเดียวกันครับในงานนี้ คุณไพลิน แม่ยกคนสำคัญ ก็เป็นเจ้าภาพจัดการงานต่างๆให้แล้วก็เอาคุณอ้นนี่ไปออกงานโชว์ โชว์ตัว คุณอ้นก็เลยถ่ายรูปคู่กับนางงาม นะครับ แล้วก็ ก็มีการรายงานใน เฟซบุ๊ก ของคุณไพลิน มีการต้อนรับพาไปกินอาหาร ที่นั่นที่นี่ ก็มีรายละเอียดนะครับแต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยก็แน่นอนครับเมื่อมาถึงต่างประเทศ ก็ มีการต้อนรับขับสู้ภาพนี้สำคัญครับคุณไพลินก็ยืนถ่ายกับพวกนางงามด้วยแม่เธอก็มีความงาม เทียบนางงามเหมือนกันนะเมื่อย้อนหลังกลับไปหลายปี แต่สาระสำคัญเอ่ออยู่ที่ไหนครับ เอ่ออยู่ที่ ทำไม วันนี้พี่น้องสี่คนเนี่ยคนอื่นๆจะเงียบหมด นะครับ แต่ เฉพาะคุณอ้นเนี่ย จะแอคทีฟมาก ที่ผมเคยนำกิจกรรมของท่านมารายงานเรื่อยๆนะครับ ถึงขนาด ตั้งกองกฐินที่จังหวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีมีตัวแทนด้วยนะแต่ตัวท่านไม่มาเองคุณไพลินก็ไม่ได้มา ก็เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตนะครับว่า ท่านกำลังเสนอตัว เพราะท่านรู้ท่านคงรู้ปัญหา นะครับว่า วันนี้ยังเป็นช่องว่างอยู่ยังไม่มีรัชทายาท พระองค์พาแม้ว่าจะเป็นลูกคนโต แต่โดยกฎมนเทียนบานและราชประเพณีเนี่ยเป็นผู้หญิง ซึ่งเขาไม่ตั้งกัน แต่ว่าปัจจุบันนี้อาจจะตั้งได้แล้วนะครับ แต่ว่าลึกๆในสังคมไทยยังมีโครงสร้างวัฒนธรรมโบราณเช่นนี้ ก็ยังเป็นความหวังว่าน่าจะ น่าจะยัง ไม่ไม่ถนัดนักว่างั้นดีกว่า นะครับ อันนี้ก็เลยยังไม่มีอะไรผมรายงานข่าวให้ท่านทราบ มาพูดถึงข่าวอีกอันหนึ่งครับ เรื่องศาลรัฐธรรมนูญ แปดปีของนายประยุทธ์จะไม่พูดสักก็ไม่ได้ วันนี้คนก็เล็งกันว่า ตกลงศาลรัฐธรรมนูญจะลงมติยังไง ข่าวล่าสุดนะครับจากรีพอร์เตอร์บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญกำหนดนัดพิจารณาคดีกรณีแปดปีนายกวันที่สิบสี่กันยา ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสี่วัน บางทีอีกสี่วันก็อยากจะรู้ว่าหวยออกยังไงนะครับ ผมบอกว่าเรื่องนี้จริงๆผมพูดกับท่านไปแล้วและก็ไม่ไม่เก็บรายละเอียดตามตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กไม่นะครับ เขาจะบอกว่านาย ประยุทธ์ได้ทำเอกสารยื่นศาลรัฐธรรมนูญแล้วแล้วก็ทำเป็นเอกสารหลุดแน่ นายมีชัยก็ยื่นไป ไปพบกับศาลรัฐธรรมนูญแล้วแล้วก็มีเอกสารหลุดอีก ทั้งหมดนี้ผมก็วิเคราะห์ไปแล้วว่ามันเป็นการ ดิสเครดิตศาลแล้วครับไม่ว่าฝ่ายคุณประยุทธ์หรือฝ่ายตรงข้ามคุณประยุทธ์คือไม่มีใครเชื่อศาลครับ ดังนั้นทุกคนเลยออกมาเคลื่อนไหวนอกศาล เพื่อที่จะสร้างมติมหาชนให้ตัดสินตามที่ขอร้องไป เออประเทศนี้เป็นอย่างนี้ก็มีนะครับธรรมดาเรื่องเข้ามาในศาลแล้วเนี่ยโดยมารยาทเขาไม่เคลื่อนไหวแล้ว แต่วันนี้นายประยุทธ์เคลื่อนไหวชัดเจนอย่างนี้มันไม่ถูกเรื่องทำผิดกฎหมายด้วยครับ ทีนี้จะทำยังไง เราก็เลยอยากจะรู้ว่าหวยมันจะออกยังไง ก็มีหลายสายข่าว ว่า มีโอกาสรอดสูงครับ อย่างก็เป็นอย่างที่เราวิเคราะห์ว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ที่พักหน้าที่คุณประยุทธ์นั้น เป็นการ ลดกระแสก่อน แล้วให้คนเนี่ย หันไปฟังคำสั่งของศาล ซึ่งผมบอกกับพี่น้องนะครับว่าไม่มีใครก็เชื่อศาลแล้วนะครับวันนี้ <laughs> นะครับ ไม่มีใครก็เชื่อแล้วโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ แต่เขาก็เชื่ออยู่คนเดียวนะครับเนี่ย รอ รอเสียสั่งอย่างเดียว เสียก็อาจจะสั่งครับแต่ว่ามีกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองควบคุมไม่ให้ใครรับรู้ไม่ให้ใครพูดถึงรู้พูดถึงก็ไม่ได้ ก็เลยปิดบังอำพรางกันทำให้ ขุดค้นความเห็นยากมาก แต่ว่าอย่างไรก็ตาม วันนี้ผมก็มีข้อมูลมาเพิ่มเติมให้ท่านทราบ แน่นอนครับหลายความเห็น และเรามาประมวลกันนั่นก็คือ คุณประยุทธ์ ได้ทำคลิปเพลงครับ ได้ทำคลิปเพลง แล้วก็มีรูปประกอบ มิวสิก เป็นสมเด็จพระเทพครับอ้าวล่ะนี่แหละ นี่แหละเขาเรียกว่าไอ้เจ้ายุทธมันวิ่งแล้ว นะครับแต่ว่าอยากจะบอกให้สังคมรู้ว่า ใกล้ชิดสมเด็จพระเทพนะ อ้าวทำไมใช่แน่จริงทำไมไม่ไม่ทำใกล้ชิด รอสิบซะเลยเล่าเอาภาพประกอบมิวสิกไปเลยสิ อันนั้นอาจจะถูกเบิร์ดกะโหลกได้ อันนี้นี่ผมวิเคราะห์ คุณธนพลอิ๋วสกุลครับใน เฟซบุ๊ก ได้ส่งภาพมาบอกว่าพระเทพคือพระบรมวงศานุวงศ์คนเดียวที่ปรากฏในเพลงลุงตู่อยู่นะครับแน่ภาพนี้เป็นยังไงครับ แล้วคุณธนพล ก็บรรยายประกอบภาพบอกว่าเสียงสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อ เพจคลิปเด็ดลุงตู่ ลุงตู่วิ่งสู้ฟัดปล่อยคลิปเพลงจังหวะสามช่าให้กำลังใจเบื้อกตู่อยู่ต่อ อันนี้ผม แผลงคำหน่อยนะผมขี้เกียจอ่านคำว่าบิ๊กมากเบื้อกตู่อยู่ต่อเนื้อหาเพลงสื่อสื่อว่ายังมีคนรักคนชื่นชมไม่คอร์รัปชันความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีกลาโหม หลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า ซึ่งพลเอกประยุทธ์เข้าทำหน้าที่รัฐมนตรีกลาโหมโดยไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนตลอดเวลาในที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามยังมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เช่นเพจคลิปเด็ดลุงตู่และลุงตู่วิ่งสู้ฟัด ได้ปล่อยซิงเกิลเพลง ประกอบภาพกิจกรรมต่างๆของพลเอกประยุทธ์ในการทำหน้าที่ที่ผ่านมาโดยไม่มีการระบุผู้แต่งผู้ร้องหรือประพันธ์เพลงและชื่อเพลงอย่างเป็นทางการไม่รู้ว่าใครแต่ มีภาพประกอบด้วย และในวันเดียวกันนี้เมื่อวันที่หกกันยายนบางสถานีวิทยุ ได้นำเพลงดังกล่าวซึ่งมีทำนองเพลงลูกทุ่งสนุกสนานเปิดท่ามกลางการรอคอยการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้เนื้อเพลงเป็นการสื่อสารไปถึงพลเอกประยุทธ์ว่าอยากให้อยู่ทำงานต่อไปเพราะยังมีคนรักและชื่นชมในผลงานและเชื่อมั่นว่าไม่มีการคอร์รัปชันไม่โกงแผ่นดินขออย่าท้อถอยอีกทั้งยังเชียร์ไปถึงสามปอให้สู้สู้ขออย่าไปฟังใครขอให้อยู่ต่ออีกสี่ปีเข้าใจในความเป็นทหารและพูดจาภาษาชาวบ้าน แต่สาระสำคัญคือ เอาภาพสมเด็จพระเทพประยุทธ์ ไปประกอบเพลงครับ อันนี้จะมองว่า ประยุทธ์ เล่นตุกติก แต่ถ้าพระเทพ ไม่ไม่ทรง อนุญาต ไอ้ตู่จะกล้าไหมเนี่ย หรือว่า ประยุทธ์มันก็ถือว่าล็อกคอตีเข่าเลยไม่เป็นไรใส่ไปเลยอย่างนั้นเหรอ หรือว่าคนทำ รู้จังหวะก็เลยไม่กล้าเอารูปประยุทธ์ไปคู่กับรอสิบเอาคู่กับพระเทพก็แล้วกันวะ จะได้โน้มน้าวสังคมว่าเอออยู่ใกล้ชิดพระเทพ คิดได้หลายอย่าง แน่นอนครับเรื่องอย่างนี้คุณธนพลอยู่ในประเทศไทยก็เอามารายงานไม่กล้าแสดงความเห็นมาก อาจารย์สมศักดิ์อยู่ฝรั่งเศสก็หยิบเรื่องนี้มาเหมือนกัน นะครับ อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าเพลงลุงตู่สู้สู้ที่เริ่มเปิดให้ประยุทธ์อยู่ต่อในวิดีโอประกอบเพลง มีอยู่ตอนหนึ่งปรากฏภาพพระเทพกับประยุทธ์ดังรูปแม้ในเนื้อเพลงจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยนับว่าเป็นความฉลาดที่อ้างเจ้ามาสนับสนุนประยุทธ์ไม่อ้างถึงขั้นวชิราลงกรณ์และยังเป็นการอ้างเจ้าที่มีความ popular ในหมู่คนฟังบางส่วนมาอ้าง ดังนั้นข่าววันนี้ครับที่ท่านเห็นเนี่ยมันได้บอกว่า เขาวิ่งโหนกันเต็มที่ครับ แต่ แน่นอนการโหนนี้ รอสิบ จะ yes หรือ no ยังไม่รู้แต่ที่แน่นอนคือ คนตัดสินไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญ ดังนั้นคุณจะออกมาพูดยังไงก็ตามที คนเขาก็ไม่เชื่อเพราะที่ผ่านมาหลายหลายคดีแล้วที่อุ้มประยุทธ์ทั้งทั้งที่ไร้เหตุผลที่สุดก็ยังอุ้ม และพฤติกรรมต่างๆที่คุณประยุทธ์เข้าไปถวายเงินรัชกาลที่สิบก็หลายครั้งในช่วงก่อน มันทำให้ทุกคนเชื่อว่า นี่คือการอุ้ม ให้ประยุทธ์ แม้จะเน่าเฟะอย่างไรก็ให้อยู่ต่อ ผมถึงได้แต่ง บทกวีแปลงบทกวีเขาหน่อยไงหน่อยไงล่ะครับว่า ปาลาพันห่อด้วยราชา ปายุทธนะปาลายุทธพันห่อด้วยราชา ราชาก็เหม็นข่าวปาคะคุง ถ้าท่านยังจะช่วยต่อไปก็ เอาเลยครับประชาชนเขาก็รับรู้กันแล้ว ว่าอะไรเป็นอะไร อีกข่าวหนึ่งครับจะว่าเป็นข่าวประจำรายการไปก็ไม่ใช่มันเป็นข่าวที่เกี่ยวกับวังเหมือนกันก็เลยอยู่ใน ข่าวราษฎรสำนัก เรื่องราว ของ การยัดเยียดข้อหาหนึ่งหนึ่งสองให้ประชาชนเนี่ย คุณยัดเยียดข้อหาให้เขา แล้วศาลกับตำรวจก็รับลูก ตำรวจ จับขอศาลสั่งขังฝากขังชั้นศาลซึ่งปกติในชั้นตำรวจเขาจะให้ประกัน แต่ปรากฏว่าถ้าเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองศาลกับตำรวจก็เล่นลูกกัน คือไม่ให้ประกันตัว พอตำรวจส่งอัยการ ศาลกับอัยการก็เล่นลูกกันอีกคือไม่ให้ประกันตัวเอ๊ะอย่างนี้แล้วใครสั่งศาลวะ <laughs> เออ คือคนเข้าใจแล้ว ผมถึงบอกว่า จับเขาให้เขาประกันตัวสู้คดีก็แพ้ ทำอย่างนั้นไม่ดีกว่าหรือครับจะได้มีความชอบธรรม แล้วทำไมไม่ทำล่ะถ้า ทำแล้วมีความชอบธรรม ก็อยากจะทรมานไง เอออยากจะให้มึงรู้ไงว่าเฮ้ยไม่ได้นะมีพญามัจจุราชนะ ดังนั้นไม่ให้ประกันตัวก็หนักหนาสาหัสเต็มที่แล้ว วันนี้หนักขู่ครับ ขู่ฆ่าอีกโอ้โห มันไม่ไหวนะ นี่มันจะป่าเถื่อนกันถึงขนาดไหน วันนี้เรื่องราวของคุณมิ้น นะครับนาฏศิลป์ปฏิวัติ ก็เจอคดีหนึ่งหนึ่งสองไปแล้ว ปรากฏว่ามีจดหมายไปขู่เธออีกครับเธอเป็นผู้หญิง หนังสือพิมพ์ไทยก็ยังไม่ลงหรือจะไม่กล้าลงก็ไม่ทราบ นี่เป็นข่าวที่ขาดหายไปในประเทศไทย เอ่อเป็นการลงข่าว ยืนยันจาก ยู ดี ดี News ต่างประเทศนะครับ มิ้นนาฏศิลป์ปฏิวัติ เผยได้รับจดหมายขู่ เจอเหมือนสุรชัย หากยังเคลื่อนไหวเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองปฏิรูปสถาบัน ข่าวลงเมื่อวันศุกร์ที่เก้ากันยายนเมื่อวานนี้ ก็เป็นที่รู้กันครับอ่านแค่นี้พอไม่ต้องลงรายละเอียด เพราะนี่คือสอดอ ของกลุ่มติ่งวัง กฎหมายก็ใช้แบบยอยักษ์หายไปแล้ว ไม่ประกันตัวก็แล้ว ยังจะมีการขู่กันอีกเหรอครับ ถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวกับวังไม่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง แล้วมันมาจากไหนล่ะครับ และพฤติกรรมอย่างนี้ ไม่ใช่ครั้งเดียว และจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย วันที่ผมเป็นสสใหม่ ผมก็อภิปรายเรื่องงบประมาณกระทรวงกลาโหมงบประมาณทหาร ตอนนั้นอยู่พรรคชาติพัฒนากับพลเอกชาติชาย มันก็มีจดหมายนี้ส่งไปที่พรรคเหมือนกันครับ คือพฤติกรรมอย่างนี้ มันเป็นพฤติกรรมที่อยู่ในขบวนการขององค์กรทหารองค์กรอำนาจซึ่งมันมีขี้ข้าเยอะเหลือเกินเกณฑ์มาเยอะเหลือเกินนี่ไงครับผมถึงบอกว่าวันนี้กองทัพมัน ไม่ได้ถูกใช้ไปเพื่อบ้านเมือง ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้ว่าทหารทั้งหมดแต่ความเลวที่มันอยู่ในองค์กรอย่างนี้มันปรากฏขึ้นบ่อย นะครับมันไม่ใช่เรื่องขู่อย่างเดียว เรื่อง เหตุการณ์อาชญากรรมรุนแรงปล้นปิดร้านทองอะไรต่างๆก็มันก็โยงกับพวกนี้ทั้งนั้นอย่างเงี้ย แม้จะมีจำนวนน้อย แต่ การควบคุมการใช้อำนาจมันมีการเลี้ยง เลี้ยงลูกน้องในการกระทำผิดอย่างนี้และ ได้เวลามันก็เอาคนพวกนี้คุ้มครองคนพวกนี้ หันมาใช้ในทางการเมืองด้วย มันถึงได้มี ขบวนชายลึกลับทั้งหลายเวลาเดินขบวนมันก็เป็นหัวเกรียนๆมันก็ดักตีเด็กๆก็มีอย่างนี้ครับ อันนี้ก็เป็นหลักฐานอีกอันหนึ่งเนาะ ที่ คุณมิ้นนาฏศิลป์ ได้เผยเรื่องนี้ นะครับ ยืนยัน ก็เลยแจ้งข่าวให้ท่านทราบ